ไม่ได้กดอะไรเลย โอ้โห เด้งกระจาย ครับ เฮ้ย หายแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องนี้จะเกิดกับเรานะครับ จอย PS5 Drift มาดูว่าเป็นยังไง อันนี้เราต่อ controller เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวให้ดู เราจะไปที่เว็บเนี้ย hardwaretester.com/gamepad นะฮะ อันนี้ไม่ได้กดอะไรเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่ได้กดอะไรเลย โอ้โห เด้งกระจาย <sighs> เดี๋ยวเราจะมาพยายามซ่อมตัวนี้กันนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูที่ตรงนี้นะฮะ เราจะแกะตัวที่เป็นสลัก เป็นสีดำๆเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยแกะมันอาจจะแกะยากหน่อยนะ แต่ว่าพี่ก็แบบแกะแล้วก็เลยใช้นิ้วสอดๆ แงะๆได้เลย ใช้เล็บไม่ใช่ใช้นิ้วโอเค ก็จะหลุดออกมานะฮะ ก็จะเป็นหน้าตา ทีนี้มันจะมีน็อตอยู่นะ น็อตอยู่ 4 จุดด้วยกันนะครับ อยู่ที่ก้น 2 จุดเนาะ ตรงนี้นะ เห็นไหมเนี่ย ไม่โฟกัสเนี่ยนะ 1 2 นะครับ แล้วก็ อ๋อ ต้องถอดปุ่ม R1 ด้วยนะ ปุ่มนี้ลงก่อนเนาะ แล้วก็งัดขึ้นตรงๆนะฮะอ้าว ทำไมไม่ออกล่ะ กระเด็น กดปุ่มลง ก็งัดขึ้น โอเค นี่ไม่กระเด็นแล้ว <laughs> โอเค มาไขออกกัน ไขน็อตออกนะ พยายามหาแบบว่าถุงเก็บไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าน็อตมันค่อนข้างจะตัวเล็ก ซิปกันหายนะ แล้วก็มันจะมีสลัก 2 อันตรงนี้เนาะ เราจะดันมันลง เราจะดันมันออกนะครับ จากนั้นเราจะทำการแงะ แงะ แงะ โอเค สลักตรงนี้หลุดละ ก็จะไล่จากข้างใต้มาก่อนนะครับ ไล่ไล่ไล่ขึ้นมา โอเค ไล่ไล่ไล่ โอเค เมื่อกี้มันจะไม่ออกเพราะว่าเราลืมมาดูตรงสลักเนาะ มันยังยึดกันอยู่ แต่ถ้ามันไม่ยึดแล้วก็จะออกอย่าง บอกว่าอย่างง่ายได้ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ โอเค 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 สิ่งต่อมานะครับที่ต้องทำก็คือเอาแบตเตอรี่ออก เอาแบตเตอรี่ก็คือ แงะอันนี้ออกแล้วก็แค่ ดึงสายออกเนาะ ตอนนี้จอยติดอยู่ ดึงตรงๆ ดึงออกเนาะ แล้วก็จะเหลือสกรูอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ อันนี้ตัวที่ 5 มีแค่นี้นะครับสำหรับ การเอาสกรูออกมีแค่ 5 ตัว แล้วก็แผ่นพลาสติกนี้มันจะมีตัวเชื่อมอยู่ด้านล่าง ตัวที่ติดอยู่ด้านล่างเนี่ย ตอนดึงก็ ระวัง เอาดึงมันจะเป็นสายเนาะ ดึงออกเลยนะฮะ สาย ว่าหลุด ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ ชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ ก็แนะนำว่าเก็บใส่ถุงไว้ก่อน โอเค ก็เก็บทุกอย่างใส่ถุงไว้ ปุ่มด้วยอ่ะ ทีนี้ มาที่แผงกันนะครับ จะมี สายที่ต้องถอดอีกอยู่ประมาณอยู่ 4 อัน 1 2 มองไม่เห็น 1 นะข้างบน 2 3 4 ก็สามารถดึงออกได้เลย 1 อันที่ 1 เนาะ ซ้ายขวา ด้านบน มันจะเป็นแง่งนะ สามารถใช้ มือจับแล้วก็ดึงได้เลยนะฮะ แล้วก็อันข้างล่างก็เหมือนกับไอตัวที่ติดกับบอร์ดสีดำนะฮะ โอเค ได้มาหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะสามารถพลิกแผงวงจรขึ้นมาได้ พลิกแผงวงจรออกอย่างนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวกดกล้องออกมาก่อนสิ ทำไมไม่กดตั้งแต่แรก พลิกแผงวงจรออกมาอย่างนี้ แล้วเราจะมาทำความสะอาดกัน ตัวที่มีปัญหาครับก็มันคือด้านนี้ ใช่ไหม ด้านซ้ายใช่ เดี๋ยวเราจะ ทำการ ทำความสะอาดกันนะ โอเค เราถอด แล้วทีนี้จะเห็นตัว ที่มันเป็นอย่างนี้นะ เราจะมีสีเขียวๆ2อัน คือเมื่อกี้ถอด ด้านข้างๆออกไปแล้ว จะถอดด้านบนออกบ้างนะครับ มาทำความสะอาดกัน ใช่ โอเค เรา แงะออกมาได้แล้ว ก็ไม่ต้องแงะออกจนเยอะมากนะครับ สีขาวนี่ออกมาทำความสะอาดกัน ก็เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ถ้าใช้แอลกอฮอล์ ลองเช็ดดูนะฮะ เฮ้ย เหมือนจะเจอสาเหตุ โห ดำ โห แสดงว่า มันมี พี่ก็ใช้ ฟองน้ำในการช่วยยั้ง เนาะ มันดำเลยอ่ะ แสดงว่าต้องเป็นที่ตรงนี้แหละ ฟองน้ำกับปุ่ม ระวัง ว่ามันจะ ลงมานะ ตอนนี้ก็น่าจะสะอาดดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำตัวนี้ทำความสะอาด เบาๆเบาๆเบาๆ โอเค คิดว่าน่าจะสะอาดดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ก็จะประกอบกลับคืน
ตัวแผ่นสีขาวเข้าไปก่อนนะครับ มันจะมีสลักอยู่นะพยายาม ใส่ให้ตรงตรง โอเค คิดว่าน่าจะตรงแล้ว แล้วก็มา ถ้ามันตรงมันจะเข้าได้นะ
โอเค น่าจะ ได้แล้วนะครับ ก็ใส่ตัวหัวนี้กลับคืนเข้าไป โอเค แล้วเราก็พลิก พลิก พลิก ให้เอาระวังพลิกระวังเอาสายทั้งหมดขึ้นมาก่อนเนาะ เดี๋ยว สายนี้ไม่ขึ้นมา โอเค โอเค อ้าว สายข้างล่างหลุดตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเค แล้วเราก็จะมาเสียบพวกสายต่างๆกลับคืนนะครับ โอเค สายที่หนึ่งข้างล่างสุด เฮิบเฮิบ เสียบกล็อก ซ้ายขวา มันเป็นแถบสีฟ้านะครับของพี่ก็ ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆจะเป็นสีอะไร โอเค แล้วก็ด้านบน เสียบชึบ ชึบ ตรวจให้มันแน่นๆเนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยว จะมาใส่แผงสีดำ เป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่กันนะครับ
โอเค ใส่แผงแบตเตอรี่ลง โอเค มันจะมีจุดของมันอยู่นะ ตึ๊บตึ๊บโอเค อันนี้เกี่ยวตรงนี้ ทีนี้มันจะมี ส่วนที่ต้องล็อกก็คือ1สกรู มันจะลงทุกอย่าง เข้าล็อก โอเค แล้วก็จะมีไอตัว สีดำๆ เราจะใส่ตัวนี้สอดปลายเข้ามาก่อน แล้วค่อยเอาที่มันเป็นวงจรแล้วเสียบลงไป โอเค อยู่ละ แบตเตอรี่ ก็ดูดีๆนะ มันจะมีด้านไม่เท่ากัน เราจะเอาด้านที่มันเป็น QR code ขึ้นมานะ โอเค อ้าว สายหลุดออกมา ปึ๊บ ทดสอบว่ามันแน่นดี โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็ ไฟติดแสดงว่า มันจะได้ เราจะใส่ ประกอบเอาฝาหลังเข้าแล้วนะ ไขน็อต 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 แต่ก่อนที่จะทำพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันว่า เฮ้ย ต้องไขน็อตก่อน ไขน็อต ไขน็อต เช็คไม่ได้ ต้องไขน็อตก่อน ไขคันน็อต ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่ใช้ปุ่มเสริมแล้วกัน ปุ่มเสริมจอยระวังเป็นเหมือนพี่ก็คือ มันเสียดสีจนยางมันแบบมันเป็นผงอ่ะแล้วมันก็เลยลงไปอยู่ข้างใน ก็ถูกมีคนหนึ่งที่พูดถูกทุกเรื่องในบ้านนี้ พูดไปสองไพเบี้ยนี่เสียตำลึงทอง มันทำให้แบบมันรัดวงคือมันก็เหมือนกับว่ามีอะไรไปสัมผัสวงจรมันตลอดเวลา ผงยาง ก็จะเปลี่ยนไอตัวใช้ละ ไม่ใช้ผงยางอันไม่ใช้ที่เขาเรียกอะไรนะไม่ใช้ปุ่มเดิมละ มีหลายอัน ซื้อไว้หลายอัน โอเค เอ๊ะ ทำไมมันแปลกๆ โอเคปุ่มก็คือใส่ลงไปตรงๆแล้วก็ล็อกเลยนะปุ่มใส่ R1 โอ้ เห็นดิ โอเค มันเป็นความกดดันที่มีคนมากินข้าว โอเคแล้วแผงสีดำก็คือสอดแง่งแหลมๆเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กดกดกดปิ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 ด
โอเค ได้แล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับว่ามันได้ไหม แล้ววินาทีแห่งความระทึกนะครับก็มาถึง โอเค เฮ้ย connect แล้ว เฮ้ย เห็นไหมครับ เฮ้ยหายแล้ว หายแล้วไม่ต้องซื้อใหม่แล้ว Yes.